อยู่กับเอกราชนาโบกิน ก็อยากจะคุยเรื่องแตงโมก็ เอกมานั่งข้างพี่ก็ได้นะ มานั่งข้างพี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมสองคน
ในใจอยู่หรือเปล่า
เห็นไหม
เดี๋ยวครับ
นี่มานั่งกับเอกราชนาโบกิน นะครับ
ขยับหน่อย
โอเคไหม ได้ไหม
ได้ครับ
คดีน้องแตงโมเนี่ยวันนี้ก็มีการสอบพยานคนสำคัญนะครับ นะอยู่ที่กรมสอบสวนพิเศษนะครับ ซึ่งผมเรียนให้ทราบนะครับว่า ขณะนี้เรา ไม่จำเป็นต้องออกมานะครับแจ้งความคืบหน้าให้ทราบ นะ บ่อยครั้งแล้วเพราะว่า ขณะนี้มีผลสรุปออกมาอย่าง นะครับชัดเจนแล้วอย่าง นะครับชัดเจนแล้วว่าหนึ่ง การที่มีการทำคดีนี้นะครับแล้วก็มีการส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการแล้วก็รวมทั้งส่งไปยังศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนั้นนะครับ ในส่วนของ การสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนพิเศษที่เป็นคดีพิเศษไอ้ที่เป็นคดีสืบสวน นะครับ นะที่มีการระบุเอาไว้แล้วนะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า คดีนี้มีการพิสูจน์ชัดแจ้งแล้วว่าหนึ่ง นะครับ นะ น้องแตงโม ไม่ได้มีการตกท้ายเรือ ตามคำ บอกเล่าของ ตาเหลือกแต่อย่างใด สองบาดแผล ก็มีผลออกมาแล้วว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ บาดแผลขาข้างขวานะครับหรือบาดแผลอื่น ก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ สาม นะครับ ประเด็นที่สามก็คือว่าจุดตกในเวลา 22.34.10 ที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 นั้น ก็ไม่เป็นความจริงนะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งปวงขณะนี้เนี่ยที่มีการสอบสวนอยู่สืบสวนสอบสวนอยู่ นะครับอยู่ที่ว่าใครจะเป็นพยานใครจะเป็นจำเลยร่วมแค่นั้นเอง ไม่ได้มีสาระสำคัญที่ จะต้องไปยืนยันแล้วว่า คดีนี้นะครับนะเกิดจากความประมาทนะครับเรายืนยันนะครับว่าข้อสรุปของพวกเรานะครับยืนยันว่าไม่ใช่เกิดจากความประมาท แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง นะตามที่มีการทำคดีเมื่อ3 ปีก่อน ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า คดีนี้นะครับ มันชัดเจนไปหมดแล้วนะครับอยู่ที่ว่า จะเสนอเป็นคดีพิเศษ นะแล้วก็จะมีเจ้าที่นะครับที่ทำคดีนี้โดนดำเนินคดีในข้อหา157 200 หรือ164 กี่คนเท่านั้นเอง รวมทั้งพยานหลักฐานที่เป็นเท็จ ว่ามีพยานคนใดนะครับไปให้การต่อพนักงานสอบสวนที่เป็นเท็จและเป็นสาระสำคัญแก่คดี รวมทั้งมีการสร้างหลักฐานเท็จในต่างๆรวมทั้งคนบนเรือด้วยนะครับทั้งหมด6 คนนะ ผมยืนยันนะครับว่า กฎหมายที่เราจะใช้นะครับเขาเรียกว่ากฎหมายสมยอมนะพี่น้องประชาชนหรือผู้รู้กฎหมายนะครับลองไปดูคดีเขาเรียกว่ากฎหมายสมยอมนะกฎหมายสมยอมเนี่ย ปกติเนี่ยจะเป็นการสมยอมระหว่าง นะครับโจทก์จำเลยแต่นี่มันมีทั้งโจทก์มีทั้งจำเลย มีทั้งตำรวจมีทั้งอัยการนะร่วมกันสมยอม นะครับร่วมกันสมยอมเพียงแค่เราพิสูจน์ว่าหนึ่ง บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเรือจริงตามที่มีการให้การของคนบนเรือบางคน นะแค่นี้ก็เพียงพอต่อการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐได้แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสามารถนะครับ ถึงแม้ศาลจะตัดสินอย่างไรก็ตามนะครับการเรียกว่าคดีสมยอมนี้ นะครับถือว่า จะมีการเริ่มคดีใหม่ได้เลยนะครับเป็นโมฆะเอาง่ายเป็นโมฆะนะเป็นโมฆะเขาเรียกเป็นโมฆะ นะดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมถึงไม่อยากจะออกมาอะไรมากเนาะเอก ก็ GPS ต่างๆเอกก็เป็นคนทำให้นะวันนี้ก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่ง เราคาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมกันเนาะแล้วก็ น่าจะมีอะไรที่มัน ชัดเจนชัดแจ้งนะครับ ขณะนี้ ผมได้มีการ เสนอรายชื่อไปยังชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่ไทยเพิ่มอีก4ปากนะซึ่งเป็นคนที่สำคัญหนึ่ง คนแรกก็คือว่า เป็นเพื่อนสนิทของน้องแตงโม นะที่เกี่ยวข้องกับการส่งเด็กไปขายให้กับคนมีสี นักธุรกิจ นักการเมืองนะอันเนี้ยนะครับคนที่สำคัญ เพราะเรามีไฟล์คลิปวิดีโอที่มีการส่งเด็กนะครับไปขายเขาเรียกว่าเข้าข่ายของการค้ามนุษย์นะครับนะอันนี้ก็มีการ นะให้ออกหมายเรียกนะครับเพื่อนของน้องแตงโมคนนี้ซึ่งเป็นคนที่คนไทยทั้งประเทศรู้จักแล้วก็สารแหน่มาโดยตลอดนะอันนี้ก็ เป็นคนที่จะมีการออกหมายเรียก สอง นะจะมีการออกหมายเรียกพยานในวันที่เกิดเหตุที่รู้ข้อเท็จจริงนะครับตามคำให้การของ นะครับของคน บนเรือนะครับ ของคนบนเรือ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผม จึงไม่อยากจะพูดอะไรมากที่ผ่านมานะใครจะว่าอะไรก็ช่างแต่ วันนี้เราขอเงียบบ้าง เพื่อให้คนบนเรือทั้ง6นะ มีความหนาวเย็น รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับไม่ต้องรู้เขารู้เราละนะครับ ให้รู้แต่เราก็พอเขาไม่ต้องรู้เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยความลับ ที่จะต้องอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการเอาผิดกับคนต่างๆเหล่านี้ นะครับที่สำคัญที่สุดคือ ขณะนี้นะครับ เราสามารถสรุปช่วงเวลาก็คือ 20:30 38 นาทีจนถึงเวลา 22:11 นาที หรือประมาณสัก1 ชั่วโมง 30 นาทีที่ตีวงแคบแล้วว่า น้องแตงโมหายไปจากเรือในช่วงเวลาดังกล่าว ดังนั้นหลังจาก 22:11 นาทีนะครับ ไอ้ 22:11 นาทีเนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ ไม่ถึงเวลา 22.34.10 ที่ตำรวจมีการแถลงว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือหรือตาเรือบอกว่าตกท้ายเรือแล้วก็ไปโดนไม้พัดเรือนะครับอันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยนะมีการสอบสวนมีการชัดเจนชัดแจ้งมาแล้วนะครับ แล้วก็ผลของ นิติวิทยาศาสตร์บางอย่างนะครับก็ได้เห็น ได้ดูนะ เยอะแล้วนะครับจึงเชื่อว่านะ คดีนี้นะครับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับ นะไม่ต้องกังวล นะ และเดี๋ยวก็รู้เองว่า ประมาณสัปดาห์หน้า คนที่โอนเงินให้กับน้องแตงโม400,000นะครับก็จะมาให้การ ซึ่งได้ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้การที่ DSI เป็นใครและเป็นค่าอะไรนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะได้รู้นะครับว่าเงิน 400,000 เนี่ยโมเดลลิ่งคนนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ โอนเงินให้น้องแตงโมเป็นค่าอะไรนะครับจำนวน 400,000 บาท นะครับ เอกว่าไง
ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ พยายามมาเยี่ยมเฉยๆก็ถ้าเกิดเป็นในมุมของGPS
นะ
เนี่ยก็น่าจะครบถ้วนหมดแล้ว นะครับที่เหลือก็ทาง DSI ก็ ผูกไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับเข้ากับ GPS แล้วก็การให้ปากคำนะครับเท่าที่พอทราบจากสื่อที่ให้สัมภาษณ์นะครับก็น่าจะ ครบถ้วนแล้วนะครับแล้วก็รู้อะไรค่อนข้างเยอะทำไปเยอะกว่าเราเมื่อ3 ปีแล้วเยอะมาก
แล้วเพื่อนของน้องแตงโมที่เวลา 20.38 มาให้การ วันที่พี่บอก
ครับ
มาใช่ไหมสมา
คุณเดฟใช่ไหมครับใช่ครับมา
วันที่เท่าไหร่นะ
ด้วย วันที่น่าจะ17ครับ เดี๋ยวจะมาพร้อมกับกระชาด้วย
17เนี่ยเดี๋ยวจะมีพยานสำคัญที่คุยแชทไลน์กับน้องแตงโม นะครับตอนที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะในเวลา
ใช่ครับ
20.38 จะมาให้การกับ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของDSIนะครับ นะ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ขณะนี้ พยานบางคน นะครับเริ่ม ปฏิเสธไม่ยอมมา อย่างเช่นคุณอาวิชัยณรงค์เนี่ยก็ทำหนังสือมาถึงDSIว่า ขอทำเป็นคำให้การหรือเขาเรียกว่าขอเป็นการทำเอกสารชี้แจงนะครับนะ นะส่วนเรื่องอาริสเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบของดีไอผมไม่สามารถตอบได้นะครับ นะไม่สามารถตอบได้ว่าใครจริงใครเท็จรอดีไอเป็นคนแถลงดีกว่านะครับนะรอดีไอเป็นคนแถลง ส่วนเรื่องของเสี่ยสมพงษ์ ผมยังไม่ได้ตัดประเด็นนะครับเพราะว่าเสี่ยสมพงษ์เนี่ยนะเป็นประเด็นที่เรื่องเรือที่เรากำลังขอความร่วมมือจากเจ้าของเรือ นะครับ ที่ซื้อต่อมาจาก เสี่ยสมพงษ์ในคนที่3เพื่อขอมีการตรวจเรือนะแต่ทุกอย่างต้องได้รับความยินยอมจากนะครับ ผู้ครอบครองเรือด้วยนะครับว่ายินดีให้ความร่วมมือไหมถ้าไม่ให้ความร่วมมือเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการนะครับเป็นเลขสืบสวนมันยังไม่ใช่เป็นเลขคดีพิเศษนะครับนะต้องบอกว่ามันเป็นเลขสืบสวนยังไม่ใช่เป็นคดีพิเศษนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างนะครับ รออีกไม่นานนะครับชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของดีไอเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมกัน น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุม ใหญ่ของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของดีไอในเรื่องของคดีแตงโม ทั้งหมดนะครับและพรุ่งนี้ก็ ที่มีการจ่ายการบ้านกันไปนะครับนะจ่ายการบ้านกันไปว่าหนึ่ง ใคร นะครับรับผิดชอบอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ นิติเวช ของคุณหมอนะครับหรือพถ.หรือสแกนใต้น้ำนะครับที่ทำร่วมกับกรมชลประทานนะหรือโทรศัพท์นะครับหรือว่าวิเคราะห์โทรศัพท์ต่างๆของคนบนเรือรวมทั้งของน้องแตงโมด้วยที่ได้เครื่องจักรบางแจ๊กไปนะครับนะรวมทั้ง การสอบปากคำของพยานที่ผ่านมานะครับอันไหนจริงอันไหนเท็จนะครับแล้วก็วิเคราะห์จาก คลิปที่คุณหนุ่มกรรชัยมอบให้มาทั้งหมด 26 คลิปในรายการโหนกระแส รวมทั้ง รายละเอียดต่างๆที่มีการส่งมอบ จากพี่ชัดตลาดไทยนำภาพ นะครับที่พบศพของผู้หญิงนะครับที่มีการเสียชีวิตตั้งแต่พบศพในเวลา3 ชั่วโมง ครึ่งวัน1 วันวันครึ่ง2 วัน2 วันครึ่ง3 วันอะไรเงี้ยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับนะอันนี้คือ ต้องบอกว่า เรา เริ่ม นะครับ เห็นอะไรมากขึ้นความคืบหน้ามากขึ้นกว่า3 ปีที่ผ่านมารวมทั้งคำให้การของบุคคล บนเรือเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาเคยให้การไว้กับชุดเก่า นะครับก็มีทั้ง เอาง่ายว่า มีกติกคนเดียวที่ให้การ นะครับมากที่สุดนะมากที่สุดนะครับซึ่งอันนี้ก็ มีประโยชน์อีกไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะเพราะมีการพาดพิงถึง นะครับบุคคลใกล้ชิดนะว่าสามารถเป็นพยานได้อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าบุคคลที่ใกล้ชิดเนี่ย ก็จะเป็น1 ใน 4ที่จะต้องออกหมายเรียก นะมาชี้แจงนะครับตามคำกล่าวอ้างของกติกนะที่เคยให้การไว้เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ นะครับ เรื่องบัญชีธนาคารเรื่องเส้นทางการเงินก็ขณะนี้ก็ปปง.ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับนะความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่า ทุกคนก็ต้องรอนะครับรอเวลาเราไม่สามารถทำให้ทุกอย่างมันเร็วได้มาถึงขนาดนี้เนี่ย พวกเราทำงานกันมาเกือบ2 เดือนนะครับ นะครับพวกเราทำงานมาเกือบ2 เดือนเนี่ย ผมว่าก็น่าเป็นความดีใจนะที่เราสามารถที่จะ มีความคืบหน้ามากถึงขนาด ปัจจุบันนี้เนี่ยดีเอสไอก็มีการสอบพยานไปแล้ว นะครับมากกว่า15 ปากนะ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆจำนวนมากนะครับ รวมทั้งข้อมูล GPS ต่างๆก็ เจ้าของบริษัทเนปเกีย นะครับก็มีการนำมามอบให้แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ ข้อมูลเชิงลึกข้อมูลเชิงลับต่างๆก็มีคนเข้ามาให้เบาะแส นะครับจำนวนมากโดยเฉพาะในกลุ่มของคุณบุญเรืองเองก็เริ่มนะครับมีคนเชื่อว่าไม่ใช่เกิดจากความประมาทเหมือนเมื่อ3 ปีที่ผ่านมานะครับอย่างคุณโบทีเคเนี่ยนะครับเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องของ คดีประมาทเนาะ แต่พอวันนี้มาให้การกับดีเอสไอเนี่ยเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรม ไม่ใช่คดีประมาทนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่คดีประมาทนะ อย่าไปต่อว่าคุณโบทีเคอะไรเพราะว่าบางอย่างนะครับ นะทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ ต้อง หลายๆเรื่องมันมีที่เขาจะต้อง ปกปิดบ้างเนาะแต่ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่คุณโบทีเคให้มีประโยชน์ต่อคดีน้องแตงโมนะครับนะทุกคนที่มาให้การนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮิปโปไม่ว่าจะเป็นพี่แตงพงศกรพี่บีมสรัญยูนะครับนะเพื่อนสนิทเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อคดีน้องแตงโมทุกๆคนนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ ทุกคนเชื่อว่า เป็นคดีฆาตกรรม นะครับไม่ใช่คดีประมาทนะไม่ใช่คดีประมาทนะครับดังนั้นเนี่ย ผมยืนยันนะครับว่า พวกเราอย่าเพิ่งไป ต่อว่าใครหรืออย่าเพิ่งไปตำหนิใครเพราะทุกอย่างเนี่ย เวลาออกสื่อแบบหนึ่งเวลาให้การเนี่ย เขาให้การอีกแบบหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยนะครับ เขาไม่อยากมีปัญหากับคนบนเรือด้วยกันนะเพราะว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาเคยทำอะไรกันมานะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คดีผู้กำกับโจ้เนี่ยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่า ผมถูกพาดพิง นะครับถูกพาดพิงผมก็ออกมาชี้แจงกันนั่นเองนะส่วนอื่นก็ว่ากันแต่ผมเน้นเรื่องคดีแตงโมเป็นหลักนะครับแตงโมเป็นหลัก แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเปิดโปง การทุจริตนะครับของหน่วยงานของรัฐนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เราเป็นชมรมวิทยากรรม นะครับคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายที่ผมจะทำนะแต่ การเปิดโปงการทุจริตของหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ มันเป็นหน้าที่ของผมที่ อันนี้ทำเพื่อ สังคมทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้เกี่ยวกับการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการเปิดเผยมากกว่านะครับเปิดโปงกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศชาตินะอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ การช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่ามันต้องแยกแยะนะ แยกแยะ แล้วก็ วันนี้นะ ที่มาเนี่ยนะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ นะเป็นห่วงทุกคนก็มาดู สิ่งที่เป็นการบ้านที่เราฝากไว้ นะให้ทำเหมือนกันนะครับผมมาเอกเนี่ยผมก็มีการบ้านให้เอกทำไว้แล้วนะผมก็มาติดตามการบ้านเหมือนผมเป็นครูอะนะครับ ก็ไปติดตามการบ้านที่ฝากไว้กับทุกๆคน ฝากไว้กับคุณหมอธวัชชัยฝากไว้กับเอกฝากไว้กับทุกๆคนที่เราเป็นภาคเอกชนที่เราจะต้อง นะครับเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมามิกกัน แล้วก็เอาไปส่งต่อให้กับ DSI เพื่อใช้ประกอบเป็นสำนวนคดีเพราะบางอย่างเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ DSI ก็ เพิ่งมาทำต้องยอมรับกติกาก่อนว่าเขาเพิ่งมาทำได้ไม่กี่เดือนนะคดีนี้มันผ่านมา3 ปีแล้วนะครับดังนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือนะครับนำข้อมูลไปเสนอนะครับให้เห็นว่าอันนี้เป็น TikTok ปลอมนะอันนี้เป็น YouTube ปลอมอันนี้มีการตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับเพื่อไม่ให้DSI เสียเวลาแล้วก็หลงประเด็นต่างๆนะครับเราก็ต้องเอามาให้ สังเคราะห์ให้เสร็จว่าอันนี้เคยปรากฏไปแล้วว่าไม่จริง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 อันนี้คือจริงอันนี้ไม่จริงอะไรเงี้ยอย่างเช่นอะไรเอาขวดตีหัว หรือเอาอะไรตีหัวกันนะครับอันนี้มันไม่จริงเราก็ตัดทิ้งไปนะครับแต่ ผู้บงการทั้งหมดนะ ผมเรียนนะครับว่าผมทราบแล้วว่าเป็นใครนะ ผู้บงการใหญ่ที่นะครับน้องแตงโมไปอยู่ด้วยเป็นใครอันนี้ผมพอทราบแล้วนะครับนะก็ต้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่ใหญ่พอสมควร นะครับที่คดีนี้มันถูกบิดเบือนมา3 ปีก่อนเนี่ย คนที่อยู่เบื้องหลัง ยอมรับว่าเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะครับเป็นผู้ใหญ่จริงๆที่ ไม่ได้แปลกใจเลยนะไม่ได้แปลกใจแล้วว่าคดีทำไมถึงบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับทำไมถึงบิดเบี้ยวแบบนี้นะก็เรียนให้ทุกคนทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ดูไหมเอก มีเวลามาอ่านคอมเมนต์ดู
ส่วนใหญ่บอกว่าผมพูดเยอะมากเลย วันนี้พี่อั๋นมาเยี่ยมนะครับแล้วก็ มาดูความคืบหน้าการบ้านที่อยากให้มานะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ได้เงียบนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยเราทำมา3 ปีแล้วแล้วก็ส่งให้กับทาง DSI ทั้งหมดครบถ้วนนะครับที่เหลือก็ ต้องให้เวลากับทาง DSI ทำงานนะครับเราก็คงเข้าไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่ inbox เข้ามาด้วยนะครับหลักฐานเนี่ยหลังจากที่มีการนำมาให้ DSI อีกรอบนึงครับก็มีคนทราบข่าวนี้เยอะนะครับแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมเยอะมากเลยเนี่ย แล้วก็ส่งหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาอีกทุกวันครับก็บางทีก็ไม่ได้ตอบบางทีก็ตอบช้าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็จะมีทั้งหลักฐานที่เรามีอยู่แล้วนะครับกับหลักฐานที่บางทีมันก็อาจจะมาประกอบกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราก็ส่งให้กับทาง DSI หมดนะครับเพราะเราตอนนี้เนี่ยเราทำได้เพียงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ส่งไปทาง DSI นะครับแล้วก็ DSI ก็เป็นคนประกอบแล้วก็ร้อยเรียงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เงียบครับไม่ได้ <laughs> เงียบหายไปไหนนะครับแค่ว่าเราถ้าเราพูดอะไรไปหรือว่าสัมภาษณ์อะไรไปที่มันแบบ ไม่สอดคล้องกันหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในสำนวนอยู่แล้วครับก็อาจจะทำให้กดดันกับทาง DSI อีกนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าก็มีทั้งสองมุมนะพี่อาจมุมที่แบบว่าไม่เชื่อ DSI หรือมุมที่เชื่อ DSI เนี่ยครับผมก็จะพูดมาตลอดว่า วันนี้เราอาจจะต้องให้กำลังใจแล้วก็ให้โอกาสทาง DSI ทำงานนะครับไอ้วันที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเนี่ยเรามาโวยวายตีโพยตีพายวันนั้นมันก็ไม่ได้สายไปถูกไหมครับแต่ว่าวันนี้เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันก่อนนะครับผมเองก็ตอนนี้ทำได้แค่เป็นกำลังใจให้ทั้งทีม พี่อาจแล้วก็ DSI ด้วยนะครับตัวผมเองก็มีอะไรที่เล็กๆน้อยๆสามารถทำให้ได้ก็ส่งเพิ่มเติมแค่นั้นครับ
คือบางครั้งดีไอก็ฝากเราเป็นการบ้าน เราก็มีหน้าที่ทำการบ้านส่งให้ดีไอนะครับเพื่อให้ รวดเร็ว นะครับรวดเร็วแล้วก็ ทุกคนได้ เร่งรัดในการทำคดีนี้ให้ปรากฏนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ เราถึงแม้ผมช่วงนี้ผมจะป่วยบ่อยต้องบอกว่าป่วยบ่อยนะแต่ก็ไม่ได้ว่า ย่อท้ออะไรทั้งสิ้นเพราะทุกอย่างคือเดินหน้าอย่างเดียวแต่วันนี้ผมไปหาหมอแล้วนะครับก็ทานยาแล้วนะครับเชื่อว่าอีก2 วันก็เสียงน่าจะเข้าที่นะวันนี้ก็ให้คุณหมอตรวจแล้วนะครับ นะ มันผมไม่ได้หนักใจอ่ะผมเจอมาเยอะแล้วคนมีอิทธิพล นะ ใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้ว เขาเรียกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วนะดังนั้นถึงบอกว่าผม เป็นนักรบโรนินคือ ผมไม่ได้สนใจว่า คนที่ผมจะต้องต่อกรเป็นใครนะหรือใหญ่แค่ไหนนะครับเพราะแผ่นดินนี้นะครับทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับไม่มีใครที่จะใหญ่กว่าลง นะไม่มีใครที่ใหญ่กว่าลงไม่มีใครที่นะครับจะเหนือนะครับกฎหมายไม่ได้นะครับทุกอย่างคือ ทุกคนต้อง ต้องให้เห็นว่ากฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์อะนะผมไม่เคยเข้าข้างใครนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยทุกคนบอกว่าทำไม เรา ไปเข้าข้างเรือนจำไปเข้าข้างทำไมไม่เข้าข้างฝั่งโจ้อะไรเงี้ยผมบอกตรงว่าฝั่งโจ้ไม่ถูกต้องผมก็ต้องยืนยันว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้องผมจะไปทำดำให้เป็นขาวขาวเป็นดำผมทำไม่ได้นะเพราะว่าพวกผมนี่คือนักรบโรนินคือต้องยืนหยัดความถูกต้องแล้วก็ ต้องมั่นคงในหลักฐาน นะผิดคือผิดนะครับนะต้องบอกว่าผิดคือผิดนะครับ เราเป็นเสือนะเราไม่ใช่เป็นหมานะอันนั้นทุกอย่างคือไม่มีใครซื้อเราได้นะจะมาบอกว่าเราต้องช่วย นะไม่ใช่ผมไม่ใช่คนโลกสวยนะ คือถึงแม้โจ้จะเสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวแต่เรื่องความถูกต้อง ต้องมาก่อนความถูกใจนะผมบอกให้เลยว่าเรื่องความถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจอะไรที่ไม่ใช่ผมก็จะออกมาบอกว่าไม่ใช่อะไรที่ใช่ผมก็จะบอกว่าใช่นะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า ทุกอย่างคือต้องตรงไปตรงมานะถ้าเราไม่ตรงไปตรงมาต่อไปเราเองก็ไม่มีความน่าเชื่อถือในสังคมนะครับเราจะมีความน่าเชื่อถือในสังคม นะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย มีอะไรที่ทุกคนอยากรู้ทุกคนอยากถามถามได้เรามีเวลาตอบวันนี้เรา พอมีเวลาว่างเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ผมจะเป็นช่วงที่ผมพักร่างกายเพราะว่า ผมจะป่วยบ่อยนะป่วยบ่อยแล้วก็ บางทีอย่างเมื่อวานนี้ก็เกรงใจพี่เมย์นะครับขนาดเสียงไม่มีนะเมื่อวานนี้ก็พยายามฝืน นะครับก็ ต้องบอกว่าผมให้เกียรตินะครับสื่อมวลชนแล้วก็ นะด้วยความเคารพเพราะว่า ถึงไม่มีเสียงก็ต้องไปเพราะไม่นั้นเขาจะเสียรายการเขาจะทำให้รายการเขา ที่มีการจองไว้แล้วเนี่ยนะครับเราพอเราไป ไม่ไปเนี่ยเขาจะหาแขกไม่ทันทำให้รายการเขาเสียหายเราก็ ลองฝืนทนไปนะเพื่อให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับนะทุกอย่างมันดีขึ้น นะก็อย่างที่บอกครับว่า
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะเป็น ให้ดูแลสุขภาพครับ
สุขภาพต้องดูแลอยู่แล้วเพราะว่าผมมีหมอนะคอยดูแลอยู่ ทุกเดือนอยู่แล้วครับมีการตรวจร่างกายวันนี้ก็ ไปตรวจไทรอยด์ที่คอ